สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแอมออนซอนนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้รวบรวมคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ในบันทึกการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี 2021 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมเบลเยียม ในวันที่ 28 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งการแข่งขันได้จัดขึ้นที่สนามสหพันธ์กีฬาวอลเลย์บอล ฮอลล์กรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน สรุปผลการแข่งขัน เบลเยียมเอาชนะทีมชาติไทยไป 3-1 เซตค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติท่านแรกได้มาคอมเมนต์ว่า ตื่นเต้นกับทีมไทยมาก เซอร์ไพรส์มาก ผมชอบทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ว้าว รักทีมไทย ถึงแม้พวกเขาจะตัวเล็ก แต่พวกเขาก็สู้ด้วยใจ เล่นเก่ง โดยเฉพาะเซตที่ 2 คือที่สุด 5 คะแนนต่อเนื่องจาก 16 ไป 20 คะแนน พวกเขาทำได้ คะแนนการแข่งขันมีความชัดเจน ทีมไทยทำได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันภูมิใจในตัวคุณทีมไทย ฉันขอให้ประสบความสำเร็จในทีมระดับสูงต่อไป แฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณ ไทยแลนด์ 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 คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันจะสนับสนุนคุณไม่ว่าจะด้วยวิธีใด คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันเห็นเงาทีมแฟบเซเว่น วงเล็บวอลเลย์บอลหญิงไทย เริ่มเดบิวต์ในทีมนี้แล้ว คุณทำให้ฉันสนุกและมีความสุขมาก แม้ว่าเราจะแพ้ เรายังคงยิ้มได้ภูมิใจในตัวคุณ สู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันชอบประเทศไทย ผู้เล่นเบอร์ 3 มือซ้ายของเขานั้นเสิร์ฟได้คมและทรงพลังมาก ฉันชอบเห็นทุกครั้งที่เขาเสิร์ฟ เป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ภูมิใจในทีมไทยจริงๆ เล่นดีมาก ขอให้คุณโชคดีกับชัยชนะในอนาคต คอมเมนต์ต่อมานะคะ นี่คือโลกแห่งความหลากหลาย อย่าสนใจความคิดเห็นที่เกลียดชังจากผู้เกลียดชังหลังแป้นพิมพ์ เป็นตัวของตัวเองและทำให้ดีที่สุด ภูมิใจในตัวคุณทุกคนมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ น่าเสียดายหลายคะแนนที่มอบให้ทั้งสองทีมเป็นที่น่าสงสัย FIVB คุณควรพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง เราทุกคนต้องการเกมที่ยุติธรรม คอมเมนต์ต่อมานะคะ รักหนุ่มไทยด้วยความหลากหลายไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร พวกคุณทำได้ดีมาก เอาชนะทีมที่ใหญ่กว่า ภูมิใจในตัวคุณ หนุ่มๆเหล่านี้จากประเทศไทย ทีมไทยสู้ต่อไป เราคือแฟนวอลเลย์บอลที่สนับสนุนคุณ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ทีมไทยเก่งมาก ภูมิใจในทีมไทย และพวกเขามีผู้เล่นมือซ้ายที่ดี มีทักษะในการเล่นที่ดี และยังมีความน่ารักอีกด้วยคอมเมนต์ต่อมานะคะ อัศจรรย์ทีมชาติไทย เซตเตอร์เล่นดีมากๆ สำหรับคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ หากทีมไทยมีความสูงเฉลี่ย 185 เซนติเมตรขึ้นไป มีโอกาสเป็นผู้ชนะ พวกเขายอดเยี่ยมมาก ค่ะสำหรับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ศึกลูกยาง U19 ชิงแชมป์โลก ด้วยการเป็นที่ 4 ของกลุ่ม C นะคะ โดยจะเข้าไปพบกับทีมอันดับ 1 ของกลุ่ม D นั่นคืออาร์เจนตินา อย่าลืมช่วยกันเชียร์และส่งแรงใจให้วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยในการแข่งขันรอบต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ